สวัสดีครับผมนายประสอนชุ่มชื่นครับ วันนี้จะมาอ่านวงจรสตาร์ทครับ เริ่มจากที่ บี เอ ที นะครับ แบตมายังฟิวส์ขนาด สิบ สิบ แอมป์ครับ
สิบห้า
เออ สิบห้า แอมป์ครับ มายังขั้วที่สอง มายังขั้วหนึ่งปลั๊ก หนึ่ง บี ครับ มายัง
สวิตช์กุญแจ
สวิตช์กุญแจครับขั้วขั้วห้า ปลั๊ก เอ เอ็ม สอง ครับ มายัง เอส ที สอง ครับขั้วเจ็ด มาลงกล่อง ซี พี ยู ปลั๊ก A ครับขั้วสิบสี่ แล้วก็มายังขั้ว B ครับ ปลั๊กเอ้ยปลั๊ก B ครับขั้วห้าสิบสองครับ มานี่ครับ มายังจุดต่อร่วมครับ ขั้วหนึ่งแล้วมายังขั้วสองครับ มายัง อันนี้คือของ เกียร์ ออโต้ครับ ผ่าน สี่ยี่สิบครับ มายังขั้วห้า มายังจุดต่อร่วมขั้วสิบหกครับ ต่อไปเป็นของเกียร์กระปุกครับ มายังปลั๊กมายังขั้วสามครับ มายังขั้วสองของ สวิตช์คลัตช์ครับ มายังขั้วหนึ่ง มายังจุดต่อร่วมขั้วสิบแปดครับ หลังจากนั้น มายังขั้วสิบห้าครับ ของจุดต่อร่วม A สองสี่ครับ มายัง ปลั๊กหนึ่งครับ มายังดีเลย์ สองครับ ผ่านขดลวด มายังดีเลย์หนึ่งครับ แล้วก็มาลงกาวครับ จะทำให้เกิด สนามแม่เหล็ก ทำให้ทำให้ครบวงจรและเกิดสนามแม่เหล็กครับ หลังจากนั้น หน้า contact จะสัมผัสกันครับ หลังจากนั้นแบต ขนาด สามสิบ แอมป์
ฟิวส์
ฟิวส์ขนาด สามสิบ แอมป์ครับ จะมายังปลั๊กที่สองขั้วที่สองปลั๊กที่ โอ้ยมุกหลุด ปลั๊กที่หนึ่งครับ มายังปลั๊กที่ หนึ่งครับ แล้วมายังปลั๊กที่มายังมามายังขั้วที่ห้าของดีเลย์ครับ ผ่านหน้า contact มายัง ขั้วที่ สามครับ แล้วก็มายัง ขั้ว B ของมอเตอร์ครับ มายังขั้ว B ของมอเตอร์ครับ แล้วก็ทำให้ แล้วก็ลง
ลงกาว
ลงกาวครับ
ทำให้มอเตอร์ทำงาน
ทำให้มอเตอร์ทำงานทำให้รถติดครับ ขอบคุณครับ